ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสวนสมเด็จย่าท่าบ่อนะครับก็จัดงานนะครับวันวิสาขบูชาอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวครับฉลองครบรอบ 6 ปีนะครับรวมพลังภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนครับท่านผู้ชมจัดโครงการเดินวิ่งวิสาขบูชาถือศีลห้าลดอบายมุขวันนักวิ่งเพื่อสุขภาพไทยครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกานะครับวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อบ้านน้ำโมงนะครับอำเภอท่าบ่อหนองคาย หน้าวิหารหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับได้มีการจัดการแข่งขันเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชานะครับถือศีลห้าลดอบายมุขโดยมีดร.พระมหานิมิตรบัณฑิตเสวีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดหนองคายฝ่ายมหานิกาย กล่าวให้โอวาทและก็ให้พรแก่ผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับมีพลตำรวจตรีขจรสายวัฒน์นะครับสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมและมอบรางวัลนะครับโดยมีสสหนองคายเขต 3 ก็คือนางชมพูจันทาทองครับแล้วก็นายประสิทธิ์จันทาทองอดีตสสหนองคายหลายสมัยครับนายประภาสนครภักดีนายกเทศมนตรีเมืองท่าบ่อพันตำรวจเอกสมชายสงวนศักดิ์ภักดีผู้กำกับการสภ.ท่าบ่อนะครับและประชาชนนะครับเครือข่ายเข้าร่วมเดินวิ่งวิสาขพุทธบูชาถือศีลห้าและลดอบายมุขนะครับประจำปี 2556 ในครั้งนี้ด้วยครับ สำหรับในปี 2556 นี้นะครับชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสวนสมเด็จย่าท่าบ่อนะครับก็ร่วมกับวัดศรีชมพูองค์ตื้อหน่วยงานราชการนะครับวัฒนธรรมอำเภอท่าบ่อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็เครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนได้ผนึกกำลังจัดงานเดินวิ่งวิสาขพุทธบูชาถือศีลห้าลดอบายมุขขึ้นนะครับเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์การจัดงานเดินวิ่งวันวิสาขบูชาให้เป็นประเพณีที่ดีงามนับเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับของการจัดงานวันวิสาขบูชาของชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสวนสมเด็จย่าท่าบ่อนะครับ ก็จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศด้วยนะครับเพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนลดละเลิกอบายมุขนะครับหันมาออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งสมาธิและเข้าวัดปฏิบัติธรรมครับทำจิตใจให้เบิกบานถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับประจำปี 2556 ครับ โดยจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมถวายเป็นพุทธบูชารณรงค์รวมพลังต่อต้านยาเสพติดและรณรงค์งดเหล้างดบุหรี่ครับเนื่องในสัปดาห์วันงดสูบบุหรี่โลกอีกด้วย ซึ่งการแข่งขันวิ่งใช้ระยะทาง 5 กิโลเมตรนะครับแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 รุ่น ประกอบด้วยรุ่นอายุไม่เกิน 39 ปีนะครับรุ่น 40 ปีถึง 59 ปี รุ่น 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ประเภทนักเรียนนะครับส่วนการเดินใช้ระยะทาง 3 กิโลเมตรไม่มีการแข่งขันนะครับซึ่งผู้ที่เข้าเส้นชัยลำดับที่ 1-3 ในแต่ละรุ่นของการวิ่งนะฮะจะได้รับถ้วยรางวัลเพื่อเป็นเกียรติในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ